Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ประโยชน์มากมาย ชะตากรรมของอาณาจักรมังกรจอมปราชญ์ได้กระตุ้นแก่นแท้ของถ้ำหมื่นมังกรซึ่งทำให้ผู้เฒ่าผู้แก่ที่นั่นตกใจมากซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจว่าอาณาจักรนี้ใหญ่โตเพียงใด สงครามกำลังก่อตัวขึ้นเนื่องจากอาณาจักรมังกรอื่นๆไม่ยอมให้อาณาจักรเช่นนี้ขยายออกไปโดยปราศจากการตรวจสอบอย่างแน่นอน โชคไม่ดีที่ชะตากรรมของสถานที่นั้นเปลี่ยนไปอย่างต่อเนื่องแม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่บนเส้นทางสงครามแต่ก็ยังคงขยายออกไปในแบบที่ไม่สามารถจินตนาการได้นั่นต้องขอบคุณความจริงที่ว่าตุลาการจอมปราชญ์กำลังเพิ่มจำนวนขึ้นและมีอำนาจมากขึ้น ตัวอย่างเช่นลองพิจารณาเมืองธรรมดาที่มีประชากร หนึ่งหมื่น คนหากคนเหล่านั้นคอยจ้องจับผิดกันตลอดเวลาก็จะเกิดผลเสียต่อเมืองโดยรวมแต่ด้วยผู้นำที่มีประสิทธิภาพในการรวมเมืองเข้าด้วยกันไม่เพียงแต่จะทรงพลังเท่านั้นแต่ยังจะเติบโตอีกด้วยในไม่ช้าชาวเมือง หนึ่งหมื่น คนนั้นจะกลายเป็น สองหมื่น คนก็ สามหมื่น ในที่สุดพวกเขาจะกลายเป็นแสน ตลอดประวัติศาสตร์มีตัวอย่างนับไม่ถ้วนของอาณาจักรเล็กๆที่มีประชากร หนึ่งหมื่น คนซึ่งไม่เคยคิดฝันว่าจะพิชิตอาณาจักรที่มีประชากรแสนคนได้นั่นคือสิ่งที่เป็นผลมาจากความเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพ ตุลาการจอมปราชญ์ใช้หลักการความเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพและเก่าแก่ที่สุดทั้งหมดเพื่อสั่งการประชาชนผลิตสินค้าและขยายอาณาจักรด้วยวิธีที่หาที่เปรียบมิได้ จากตำแหน่งของเขาในหัวโครงกระดูกของราชาผู้กลืนกินสวรรค์หยางฉีสามารถสัมผัสได้ถึงโชคชะตาที่เปลี่ยนแปลงครั้งแล้วครั้งเล่าและรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งหากโชคชะตาตามคำสั่งของเขาส่งผลกระทบต่อแก่นแท้ของถ้ำมังกรหมื่นมังกรแล้วเขาจะต้องกลัวอะไรอีก เขาสามารถนั่งลงและปล่อยให้อาณาเขตของเขาขยายออกไป สิ่งเดียวที่ข้าต้องโฟกัสในตอนนี้คือปรับราชาผู้กลืนกินสวรรค์ด้วยเครื่องรางงูของจักรพรรดิ ด้วยข้อเท็จจริงที่ว่าเขาเพิ่งบรรลุระดับพลังจิตถึง หนึ่งหมื่น ล้านจึงไม่มีทางที่ใครจะเทียบได้กับเขาตอนนี้เขาแค่ต้องควบคุมสถานการณ์ บูม เจตจำนงของเขาปะทุขึ้นขั้นแรกเข้าควบคุมเจตจำนงของราชาผู้กลืนกินสวรรค์หัวโครงกระดูกกลายเป็นกระแสของพลังงานที่สำคัญซึ่งกลืนกินโดยเครื่องรางงูของจักรพรรดิราวกับว่าพวกมันมีจิตวิญญาณของมันเอง เอาเจดีย์จักรวาลเดี๋ยวนี้หยางฉีพูดและเครื่องรางของขลังก็พุ่งเข้าหามัน ในชั่วพริบตาเจตจำนงของพระเจ้าแห่งโลกจักรวาลภายในเจดีย์ก็พังทลาย เจดีย์เป็นสมบัติแห่งสวรรค์ที่น่าทึ่งเทียบได้กับตะเกียงเทพที่ไม่ดับสูญมันมีอยู่ในปฐมกาลแห่งความโกลาหลก่อนที่โลกของเทพเจ้าจะเกิดขึ้นและเป็นร่างดั้งเดิมของผู้นำแห่งจักรวาล ในบางแง่มุมทั้งเจดีย์จักรวาลและตะเกียงที่ไม่ดับสูญนั้นมีความคล้ายคลึงกับโลกของเทพเจ้าจริงๆซึ่งเกิดขึ้นจากความโกลาหลขั้นต้นเริ่ม อย่างไรก็ตามแม้ว่าลักษณะของพวกเขาจะคล้ายกันแต่ก็เทียบกันไม่ได้ในแง่ของพลังโลกของเทพเจ้าเป็นเหมือนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ในขณะที่เจดีย์จักรวาลและตะเกียงเทพเจ้าที่ไม่ดับสูญเป็นเหมือนน้ำพุเห็นได้ชัดว่าทั้งสองมีความแตกต่างกันอย่างมาก แต่สำหรับหยางฉีแล้วเจดีย์จักรวาลเป็นสมบัติอันน่าทึ่งที่เมื่อถูกกลืนกินทำให้เขาสามารถเข้าถึงพลังของจักรวาลของโลกได้ทันใดนั้นมันทำให้เขตแดนกองทัพเทพของเขาสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แต่ เมื่อเจดีย์จักรวาลถูกกลืนกินหยางเจี้ยนก็ตัวสั่นราวกับว่าเขาเพิ่งเหลือบเห็นยักษ์ตัวใหญ่กำลังฉกหยกมหาตามะยึดเครื่องหมายผนึกจากนั้นคว้าทั้งเจดีย์จักรวาลและกะโหลกของราชาผู้กลืนกินสวรรค์ จากนั้นยักษ์นั้นก็หันกลับมากัดกินเขาทำให้ทุกอย่างมืดมน เวลาผ่านไปแม้ว่าเขาจะไม่แน่ใจว่าเป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่งหรือหลายพันล้านล้านปีจากนั้นหยางเจี้ยนก็ฟื้นคืนสติและเห็นบัลลังก์สีทองแน่นอนว่าบัลลังก์อยู่ในผนึกกองทัพเทพและในขณะนั้นหยางเจี้ยนก็เข้าใจทุกอย่าง ข้าถูกกดขี่โดยผนึกกองทัพเทพ ตอนนี้เขาเป็นคนรับใช้ที่ภักดีต่อหยางฉีหลังจากตรวจสอบเขาแล้วหยางฉีพบว่าระดับพลังจิตและระดับความเป็นพระเจ้าของเขาอยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านหากไม่ใช่เพราะเจตจำนงของราชาแห่งเทพมังกรคชสารที่หยางฉีได้เข้ามาเกี่ยวข้องแม้แต่เขาและแม่ทัพปีศาจที่สองรวมกันก็คงไม่สามารถจัดการกับคู่ต่อสู้เช่นนี้ได้ หยางฉียังรู้มากขึ้นเกี่ยวกับราชวงศ์จักรวาลหยางเจี้ยนเป็นเพียงขุนนางระดับสองหรือสามที่นั่นทำให้เขาอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้ไร้พรหมลิขิตอย่างหยางเจ้าแห่งช่องว่างแน่นอนหยางฉีรู้ว่ามันเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่เขาจะกินหยางเจ้าแห่งช่องว่างนี้ ในขณะเดียวกันตูกูหยุนกงรู้สึกงุนงงอย่างเห็นได้ชัด เกิดอะไรขึ้นกันแน่เหตุใดข้าจึงสัมผัสรัศมีศีรษะของราชาผู้กลืนกินสวรรค์ไม่ได้อีกต่อไปแล้วเกิดอะไรขึ้นกับออร่าของหยกมหาตามะ เขาเฝ้ารอที่จะกระโจนเข้าใส่และฉวยโอกาสจากสถานการณ์เพียงเพื่อที่จะเห็นร่องรอยการต่อสู้ภายในหยางเจี้ยนจางหายไปในความเป็นจริงแล้วตอนนี้หยางเจี้ยนกำลังกระหึ่มไปด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่และสุดจะพรรณนาได้ ข้าต้องเอาศีรษะของราชาผู้กลืนกินสวรรค์และชิ้นส่วนของหยกมหาตามะกลับคืนมาให้ได้ สัญชาตญาณของเขากำลังบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ดังนั้นเขาจึงงอนิ้วเป็นกรงเล็บและดึงโชคชะตาของชาติมาควบคุมเพื่อนำสมบัติกลับมาให้เขาอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้รับการตอบสนองราวกับว่าสมบัติเหล่านั้นไม่มีอยู่ในโลกนี้แล้ว แน่นอนตอนนี้พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของหยางฉี ข้าปฏิเสธที่จะเชื่อสิ่งนี้ไม่มีทางที่หยางเจี้ยนจะเอาชนะทุกสิ่งได้มันเป็นไปไม่ได้ใบหน้าบิดเบี้ยวอย่างชั่วร้ายตูกูหยุนกงปล่อยฝ่ามือไปที่หยางเจี้ยน ตายหยางเจี้ยนกล่าวดวงตาของเขาเบิกโพลงเมื่อกระแสน้ำวนพุ่งขึ้นรอบตัวเขาในช่วงเวลานั้นจู่ๆเขาก็กลายเป็นคนที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงสร้างความหวาดกลัวอย่างเย็นชาในหัวใจของตูกูหยุนกง หยางเจี้ยนปัดมือของเขาออกยกเว้นว่ามันเป็นมือที่แปลกมันขาดนิ้วและดูเหมือนแขนขาของช้างมังกรคชสารหนามหาศาลและเต้นเป็นจังหวะด้วยพลังโบราณ บูม เมื่อมือทั้งสองของพวกเขาชนกันตูกูหยุนกงตัวสั่นอย่างรุนแรงและเลือดก็พุ่งออกจากปากของเขาในขณะที่เขาถูกเหวี่ยงไปด้านหลัง อย่างไรก็ตามหยางเจี้ยนดูเหมือนจะตกอยู่ในภวังค์บางอย่างเนื่องจากเขาไม่ได้โจมตีอีก ไม่ดีตูกูหยุนกงบ่นพึมพำเขารู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบอย่างมากนอกจากนี้เห็นได้ชัดว่าหยางเจี้ยนถูกครอบงำและดูเหมือนว่าเป็นไปได้มากที่ราชาแห่งเทพมังกรคชสารความกลัวจับหัวใจของเขาตูกูหยุนกงหันหลังหนี เจ้ากำลังจะวิ่งหนีหยางฉีระเบิดออกมาจากภายในของหยางเจี้ยนและไล่ตาม อย่างไรก็ตามในขณะนั้นคัมภีร์มังกรก็ปะทุด้วยออร่ามังกรทำให้เขาหยุดและหันกลับไปมองเมื่อตราประทับของราชาแห่งเทพมังกรคชสารหายไปแล้วหนังสือก็เปิดขึ้น ข้าคิดว่าตูกูหยุนกงจะมีชีวิตอยู่สำหรับตอนนี้หยางฉีคิดคัมภีร์มังกรกำลังเปิดขึ้นและแม่ทัพปีศาจที่สามกำลังจะออกมาเขาอาจจะแข็งแกร่งกว่าแม่ทัพปีศาจที่สองเขาถูกผนึกเป็นระยะเวลาพอๆกันแต่ไม่เหมือนกับแม่ทัพปีศาจที่สองซึ่งถูกกัดกินตลอดเวลา แม่ทัพปีศาจที่สามได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างต่อเนื่องจากแก่นแท้ของบทสรุปมังกรเขาสัมผัสได้ถึงความชั่วร้ายอันยิ่งใหญ่ภายในหนังสือรวมกับกลิ่นอายของเผ่ามังกรมันกำลังก่อตัวขึ้นเห็นได้ชัดว่าเตรียมที่จะระเบิดออกไปสู่ที่โล่ง ก่อนหน้านี้หยางฉีไม่เคยเทียบได้กับแม่ทัพปีศาจที่สามแต่ตอนนี้เขามีระดับพลังจิตและระดับความเป็นพระเจ้าถึงหนึ่งหมื่นล้านเขามีหัวของราชาผู้กลืนกินสวรรค์เจดีย์จักรวาลและยังได้รับการสนับสนุนจากแม่ทัพปีศาจที่สองและหยางเจียนอีกด้วยพวกเขาอาจได้รับการพิจารณาว่าเป็นบุคคลสามอันดับแรกในถ้ำมังกรหมื่นมังกร ดังนั้นพวกเขาจะไม่สามารถจัดการกับแม่ทัพปีศาจที่สามได้อย่างไร เจ้าคิดว่าการได้รับอิสรภาพนั้นง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ คัมภีร์มังกรหดตัวลง ทันใดนั้นผนึกกองทัพเทพก็กลายเป็นตัวอักขระเทพ ในเวลาเดียวกันหยกมหาตามะก็กลายเป็นอักขระมาร เมื่อเทพและมารรวมเป็นหนึ่งทุกสิ่งอาจพังทลาย หยางฉีลงไปที่คัมภีร์มังกรระงับพลังของมันในขณะที่เขาทำให้หนังสือทั้งเล่มเริ่มหดตัวลง เสียงคำรามของมังกรปีศาจสะท้อนออกมาด้วยแรงระเบิด อย่างไรก็ตามหยางฉีบขยี้เสียงและเข้าไปในหนังสือพร้อมๆกันซึ่งมีโลกอันกว้างใหญ่อยู่ภายในนั้นเช่นเดียวกับแผนภูมิราชันหมื่นโลก มันเป็นสีดำสนิทและตรงกลางของมันคือมังกรมารขนาดมหึมาซึ่งมีขนาดพลังจิตชัดเจนที่ระดับ สองพัน ล้านดวงตาของมังกรจับจ้องไปที่หยางฉีราวกับว่ามันกำลังเตรียมการโจมตี ดาบถูกดึงออกและลูกศรถูกฟันและดูเหมือนว่าการต่อสู้จะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ แม่ทัพปีศาจที่สามมีคนพูด แม่ทัพปีศาจที่สองเจ้ามาทำอะไรที่นี่เป็นเจ้าจริงๆเหรอจู่ๆมังกรปีศาจก็ย่อตัวลงเป็นร่างมนุษย์ด้วยความตกใจและตรงกันข้ามกับที่คาดไว้เธอเป็นผู้หญิงตัวเล็ก เธอสวมเสื้อผ้าสีดำเนื้อโปร่งและมีผ้าคลุมสีดำซึ่งทำให้มองเห็นใบหน้าของเธอได้ยาก แม่ทัพปีศาจที่สามเป็นผู้หญิงจริงๆตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ แม่ทัพปีศาจที่สาม แม่ทัพปีศาจที่สามบรรพบุรุษของมังกรปีศาจยืนอยู่ตรงหน้าหยางฉีและมังกรปีศาจตัวนี้เป็นผู้หญิง เมื่อแรกเห็นเธอดูลึกลับอย่างสุดซึ้งทุกการเคลื่อนไหวของเธอปกคลุมไปด้วยความมืดมิดและมืดมนราวกับว่าเธอต้องการแผ่ความมืดมิดของนรกไปทั่วทั้งสรรพสิ่ง อย่างไรก็ดีไม่มีอะไรพิเศษเป็นพิเศษเกี่ยวกับเธอเท่าที่หยางฉีกังวลตอนนี้เขาได้ยึดเครื่องหมายผนึกของราชาแห่งเทพมังกรคชสารและชิ้นส่วนเพิ่มเติมของหยกมหาตามะแล้วระดับพลังจิตของเธอที่มีถึง สองพัน ล้านไม่ใช่สิ่งที่เขากลัว เขามั่นใจอย่างยิ่งว่าเขาสามารถบดขยี้เธอได้ ฐานการบ่มเพาะของเขาอาจอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ล้านเท่านั้นแต่ตอนนี้อาณาจักรจอมปราชญ์ของเขาได้ครอบครองอาณาจักรโลหิตเพชรมังกรในอดีตอย่างเต็มที่ตอนนี้เขามีผู้ปกครองจอมปราชญ์มากกว่าสองล้านคนซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นเทพสูงสุดที่ล่วงลับไปแล้วเมื่อรวมกันแล้วความแข็งแกร่งของพวกมันทำให้เขาได้เปรียบแม่ทัพปีศาจที่สามอย่างแน่นอน บวกกับความจริงที่ว่าเขามีสมบัติวิเศษมากมายและสามารถวาดได้โดยตรงที่ห้องโถงแห่งสวรรค์เขาจึงมั่นใจมากกว่าและเขามีแม่ทัพปีศาจที่สองอยู่ข้างๆซึ่งหมายความว่าแม่ทัพปีศาจที่สามจะไม่มีที่หายใจ เขาประสานมือไว้ด้านหลังอย่างฉีใช้เวลาสักครู่เพื่อประเมินสภาพแวดล้อมของเขาภายในคัมภีร์มังกรหนังสือเล่มนี้เป็นสมบัติล้ำค่าที่เปรียบได้กับแผนที่ราชันหมื่นโลกแต่แม่ทัพปีศาจที่สามไม่ได้หลอมรวมกับมันอย่างสมบูรณ์ และต้องขอบคุณโลหิตสีทองจำนวนมากที่หยางฉีได้ดูดซับไว้เช่นเดียวกับเครื่องหมายผนึกของราชาแห่งเทพมังกรคชสารเขาเชื่อมโยงกับคัมภีร์มังกรจริงในระดับหนึ่ง ถ้าเขาสามารถควบคุมสิ่งทั้งหมดได้เขาจะควบคุมถ้ำมังกรหมื่นมังกรและขยายออกไปทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในนั้น มันคล้ายกับการที่เหรียญตรามรดกของราชาผู้สังหารอมตะเป็นกุญแจสำคัญในการควบคุมแผนภูมิราชาแห่งหมื่นโลกใครก็ตามที่ควบคุมคัมภีร์มังกรจะเป็นผู้ควบคุมถ้ำมังกรหมื่นมังกรไม่สำคัญว่าจะมีผู้เฒ่าผู้แก่ที่ทรงพลังอยู่ภายในเมื่อถ้ำอยู่ภายใต้การควบคุมโดยสมบูรณ์ของคนคนเดียวคนอื่นๆจะถูกขังอยู่ข้างในเหมือนเต่าในขวดโหล หลายคนโหยหามานานแล้วที่จะได้รับบทสรุปแต่เนื่องจากเครื่องหมายผนึกจึงไม่มีใครเข้าใกล้มันแม้แต่น้อยตูกูหยุนกงและหยางเจี้ยนเป็นคนกลุ่มแรกที่ทำเช่นนั้นนอกเหนือจากหยางฉีและพวกเขาอาจรับมันไปถ้าไม่ใช่เพราะเขา เป็นเจ้าจริงๆแม่ทัพปีศาจที่สองแม่ทัพปีศาจที่สามกล่าวเธอเหลือบมองไปที่หยางฉีและหยางเจี้ยนจากนั้นมองกลับไปที่แม่ทัพปีศาจที่สองและพูดต่อแต่เจ้าอ่อนแอกว่ามาก เจ้ามาถูกจังหวะพอดีหลังจากผ่านไปหลายร้อยล้านปีนับไม่ถ้วนข้าเกือบจะรวมร่างกับคัมภีร์มังกรแล้วตอนนี้เจ้าอยู่ที่นี่แล้วเราสามารถทำงานร่วมกันเพื่อดำเนินการให้เสร็จสิ้นจากนั้นเข้ายึดครองถ้ำมังกรหมื่นมังกรตกลงไหมข้าไม่รู้ว่าเพื่อนสองคนของเจ้าคือใครแต่แน่นอนว่าเราต้องฆ่าพวกเขาเพื่อรักษาความลับของเราให้ปลอดภัย แม่ทัพปีศาจที่สามให้ข้าแนะนำปรมาจารย์ของข้าแม่ทัพปีศาจที่สองกล่าวเขาเป็นคนที่แกะรอยผนึกออกเขามีมรดกตกทอดมาจากราชาแห่งเทพมังกรคชสารดังนั้นเจ้าน่าจะสรุปได้ว่าทำไมเขาถึงมาที่นี่เขาต้องการให้เจ้าเข้าร่วมกับเขาเราสามารถทำสิ่งที่ไม่เคยสำเร็จมาก่อนร่วมกันได้และเขามีอำนาจที่จะทำมัน เจ้ากำลังพูดถึงอะไรแม่ทัพปีศาจที่สองเจ้าบ้าไปแล้วเหรอมีเพียงปีศาจที่แท้จริงที่ไร้ขอบเขตเท่านั้นที่สมควรได้เป็นปรมาจารย์ของเรานอกจากเขาแล้วใครก็ตามที่พยายามทำเช่นนั้นจะต้องตาย น่าเสียดายที่ปีศาจที่แท้จริงนั้นตายไปแล้ว ดังนั้นเราจึงมีอิสระที่จะยึดครองสิ่งสร้างทั้งหมดหันไปจ้องที่หยางฉีเธอพูดต่อเขาเป็นใครกันแน่เขาต้องใช้ประโยชน์จากความอ่อนแอของเจ้าเพื่อเอาชนะเจ้าสันนิษฐานว่าอาจมีเครื่องหมายปิดผนึกที่ทรงพลังบางอย่างไม่ต้องกังวลข้าจะฆ่าเขาเพื่อเจ้า หยุดแม่ทัพปีศาจคนที่สองตะโกนออกมาเขาเป็นอาจารย์และปรมาจารย์ของข้าจริงๆเขามีผนึกกองทัพเทพและหยกมหาตามะยิ่งไปกว่านั้นเขาได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคิดจะทำเขารวมสองสิ่งเข้าด้วยกันเขาคือผู้ที่ปลดปล่อยเจ้า ดังนั้นหากเจ้าต่อต้านเขาจะเป็นการแสดงความอกตัญญูครั้งใหญ่แล้วเราจะต้องใช้กำลัง ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้ากำลังพูดแบบนี้แม่ทัพปีศาจที่สองเป็นเรื่องน่าตกใจมากสำหรับเธอที่เปลี่ยนจากการคิดว่าแม่ทัพปีศาจคนที่สองมาเพื่อปลดปล่อยเธอแต่ถูกบอกว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นคนรับใช้ของหยางฉี ทันใดนั้นดวงตาของเธอก็เปล่งประกายด้วยความเข้าใจเขาใช้ผนึกกองทัพเทพกับเจ้าใช่ไหมเจ้าก็เหมือนกับผู้นำเทพเจ้าในสมัยก่อนที่ถูกกดขี่โดยผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ ดังนั้นผนึกกองทัพเทพจึงกลับมามีบทบาทอีกครั้ง ทันใดนั้นเสียงของเธอก็เย็นชาส่งมันมาไอ้หนูเจ้ามีโอกาสเดียวที่จะมีชีวิตอยู่และถ้าเจ้าไม่คว้าไว้เจ้าจะตายเราอยู่ในคัมภีร์มังกรและข้าเป็นมังกรปีศาจข้าเกิดในหนังสือเล่มนี้และตราบใดที่เราอยู่ที่นี่เจ้าก็ไม่คู่ควรกับข้าแม้แต่ผนึกกองทัพเทพก็ไม่สามารถช่วยเจ้าได้ โอ้จริงเหรอหยางฉีกล่าวโดยประสานมือไว้ด้านหลังเจ้าถูกผนึกอยู่ที่นี่หลายร้อยล้านปีแม่ทัพปีศาจที่สามและแทนที่จะอ่อนแอลงเจ้ากลับพยายามฝึกฝนตนเองน่าเศร้าที่เจ้าไม่ได้ก้าวหน้ามากนัก เจ้ารู้ไหมวิธีเดียวที่จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแท้จริงคือการสร้างอาณาจักรในโลกของเทพเจ้าและรับโชคชะตาที่ทรงพลังแม่ทัพปีศาจคนที่สองจับเธอไปขัง ครับท่านแม่ทัพปีศาจที่สองกล่าวขณะเอื้อมมือออกไปพร้อมกับกางนิ้วออกเขาปลดปล่อยการโจมตีที่ทรงพลังออกมา ความสามารถระดับเทพมาร ห้าปีศาจออกจากมหาสมุทร จนหกคนเดินทางโดยไม่มีใครตรวจจับได้ เจ็ดอารมณ์และความสุขทางประสาทสัมผัสทั้งหก ใจมันดั่งทะเล แม่ทัพปีศาจที่สองกำลังใช้ความรู้ใหม่เกี่ยวกับเทคนิคการต่อสู้ของเต๋าแห่งปีศาจเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับเขาหยางฉีได้มอบประสบการณ์การต่อสู้จากผนึกกองทัพเทพให้กับเขาเป็นผลให้ทักษะพลังปราณของเขาถึงระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน พลังงานปีศาจพุ่งออกมาราวกับกระแสน้ำทำให้แม่ทัพปีศาจที่สามไม่ทันตั้งตัว หมัดเทพจักรวาลหยางเจี้ยนกล่าวโจมตีการพูดคุยไม่ได้ทำให้แม่ทัพปีศาจคนที่สามชนะจำเป็นต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดเพื่อบังคับให้เธอยอมรับความจงรักภักดี ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้ากำลังโจมตีข้าแม่ทัพปีศาจที่สองแม่ทัพปีศาจที่สามตะโกน ก็ได้อย่าโทษข้าที่ทิ้งมิตรภาพเก่าของเราไปนอกจากนี้มิตรภาพในเต๋าแห่งปีศาจมีความจำเป็นอย่างไรข้าจะบดขยี้เจ้าและเปลี่ยนเจ้าให้กลายเป็นร่างอวตารที่ข้าสามารถใช้เพื่อพิชิตชนเผ่ามังกรและยึดครองโลกได้ ผมสีดำของแม่ทัพปีศาจที่สามหมุนรอบตัวเธอและผ้าคลุมของเธอก็เปิดขึ้นขณะที่เธอปล่อยคลื่นพลังงานของมังกรทำให้ตัวอักขระมังกรจำนวนมากพุ่งออกมาจากส่วนลึกของคัมภีร์มังกร คัมภีร์มังกรเป็นของข้าเธอคำรามและข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นว่าความรู้สึกที่ถูกจองจำชั่วนิรันดร์เป็นอย่างไรฝูงมังกรขึ้นสวรรค์ฝูงมังกรสังหารทวยเทพ บูม คัมภีร์มังกรสั่นสะท้านแต่มันไม่ได้ทำตามที่เธอเพิ่งสั่งการก่อตัวของคาถาปรากฏขึ้นทุกที่พ่นตัวอักขระมังกรคชสารออกมาซึ่งเริ่มเหยียบย่ำตัวละครมังกร ไม่มีประโยชน์ที่จะต่อต้านแม่ทัพปีศาจที่สามหยางฉีกล่าวคัมภีร์มังกรถูกปิดผนึกโดยราชาแห่งเทพมังกรคชสารและนั่นกินเวลานานหลายพันล้านปีสถานที่นี้เต็มไปด้วยพลังของราชาแห่งเทพมังกรคชสารและเจ้าไม่สามารถควบคุมมันได้เช่นนั้นข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นถึงความหมายของการควบคุมบางอย่างให้ห้องโถงแห่งสวรรค์มา กระแสน้ำวนผุดขึ้นในคัมภีร์มังกรเผยให้เห็นดวงดาวจำนวนนับไม่ถ้วนซึ่งแน่นอนว่าเป็นศิลาเทพระดับสวรรค์ ตอนนี้เขามีขนาดพลังจิตถึง หนึ่งหมื่น ล้านความสัมพันธ์ของเขากับที่คุมขังแห่งเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และห้องโถงแห่งสวรรค์ยิ่งแข็งแกร่งและน่าเชื่อถือมากขึ้น พลังของห้องโถงแห่งสวรรค์กำลังเติมเต็มคัมภีร์มังกรและหยางฉีก็ใช้มันเพื่อครอบครองอย่างสมบูรณ์สมบัติวิเศษที่ทรงพลังที่สุดในโลกคืออะไร มันไม่ใช่ผังราชันหมื่นโลกไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์มังกรตะเกียงเทพที่ไม่ดับสูญหรือเจดีย์จักรวาลแท้จริงแล้วมันคือห้องโถงแห่งสวรรค์วังที่สร้างขึ้นโดยเทพสูงสุดอาณาจักรเทพเจ้าของเขาซึ่งสร้างความหวาดกลัวให้กับใจกลางนรก ทันทีที่แม่ทัพปีศาจที่สามมองเห็นโถงสวรรค์ นางก็รู้ว่าเหตุใดชายหนุ่มตรงหน้านางจึงสามารถเอาชนะแม่ทัพปีศาจที่สองได้เป็นเรื่องที่น่าตกใจและความจริงที่ว่าเขามีมรดกนี้หมายความว่ามีผู้นำผู้ยิ่งใหญ่อีกองค์หนึ่งปรากฏตัวขึ้นซึ่งเป็นคนที่สามารถทำให้กองทัพเทพเจ้าทั้งหมดตกเป็นทาสได้ ทันใดนั้นเธอก็เบลอจนเคลื่อนไหวไม่ได้อสุรกายปีศาจชั่งน้ำหนักสวรรค์ภาพหลอนปีศาจการเปลี่ยนแปลงนับไม่ถ้วน ดูเหมือนว่าเธอจะข้ามเวลาและพื้นที่เพื่อปรากฏตัวต่อหน้าหยางฉีโดยไม่สนใจการสร้างคาถาและการป้องกันทั้งหมดกรงเล็บอันทรงพลังของมังกรฟาดไปที่ใบหน้าของหยางฉีเต้นเป็นจังหวะด้วยความชั่วร้ายที่รุนแรงจนสามารถทำลายล้างได้แม้แต่การแสดงความบริสุทธิ์ใจที่แข็งแกร่งที่สุด นี่เป็นการเคลื่อนไหวที่สมบูรณ์แบบของเธอกรงเล็บกดขี่จากสวรรค์ซึ่งออกแบบมาเพื่อกดขี่เทพเจ้าโดยเฉพาะ ทว่าหยางฉีเพียงแค่ยื่นฝ่ามือออกมาและกรงเล็บก็หายไปราวกับว่ามันถูกมังกรคชสารเหยียบย่ำจากนั้นระเบิดขนาดใหญ่ก็กระเพื่อมออกมา ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ หยางฉีถอยหลังไปสามก้าวขณะที่แม่ทัพปีศาจที่สามถูกส่งตัวไปแต่ก่อนที่เธอจะได้ลงพื้นเธอหมุนตัวอยู่กับที่และเริ่มหัวเราะเจ้าแข็งแรงมากเด็กน้อยแต่จิตใจและความเป็นพระเจ้าของเจ้าเป็นเพียงครึ่งเดียวของข้าความแข็งแกร่งเป็นหลักฐานของทุกสิ่งและในแง่ของความแข็งแกร่งเจ้าวัดกันไม่ได้เตรียมตัวตายได้เลย แซ่เทพของราชามังกรคชสาร ดูเหมือนไม่สนใจคำพูดของเธอเลยหยางฉีเลือกที่จะปลดปล่อยหนึ่งในสุดยอดเทคนิคของราชาเทพมังกรคสาร เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ